สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองห้าหกสี่ นะครับ เมื่อวานนะครับ โอ้ย เมื่อวานติดธุระนะครับ ต้องขอกราบขออภัยเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ผมขับรถอยู่นะครับ ไม่สามารถที่จะรับโทรศัพท์หรือว่าตอบไลน์ได้นะครับ ก็ติดธุระนะครับ ยาวเลยนะครับ จนถึงเย็นนะครับ แต่ก็มีคนที่โทรมาสั่งจองต้นไม้ไว้นะครับ พวกไอ้ยักษ์ลพบุรีนะครับ ผมก็ได้จัดเตรียมไว้นะครับ แต่ว่าไม่สามารถที่จะส่งพรุ่ง ไม่สามารถที่จะส่งวันนี้ได้นะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้นะครับ มันติดกับวันอาทิตย์นะครับ ถ้าเกิดติดกับวันอาทิตย์เนี่ยมันจะไปค้างนะครับ ต้นไม้ของท่านจะได้รับความเสียหายนะครับ ผมก็เลยขอโอกาสนี้นะครับ แจ้งให้ท่านทราบว่า ผมจะขอส่งในวันจันทร์นะครับเนี่ยผมก็ติดชื่อไว้แล้วนะครับ นะฮะติดชื่อไว้เรียบร้อยแล้วนะครับมีอยู่ประมาณ สามสี่ ท่านนี่แหละครับที่สั่งมานะครับ นะก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับผม นะพอดีเมื่อวานนี้ก็รีวิวไปแบบ แค่นิดเดียวนะครับ แค่นิดเดียวท่านก็ยังให้ความอุปการะคุณนะครับ ก็ขอบพระคุณมากครับ ประมาณ สี่ห้า ท่านนะครับนะฮะ วันนี้จะพามาดูต้นที่โกลเด้นที่ผมตัดกิ่งไว้นะครับ แล้วจะมาอธิบาย สอง ตัดพร้อมกันนะครับผม อ่านะครับ ไอ้โกลเด้นสองต้นเนี่ยนะครับ ต้นนี้กับต้นนี้นะครับ อันนี้คือโกลเด้นนะครับ ต้นใหญ่เลยนะครับ อ่าผมได้ตัดกิ่งไว้ พร้อมกันนะครับสองต้นนี้ผมตัดพร้อมกันเลยนะครับ สังเกตนะครับว่าไอ้ต้นนี้ นะครับ แตกยอดแล้วนะครับ นี่ต้นนี้แตกยอดแล้วนะครับ เนี่ย นะฮะ แตกยอดแล้วนะครับ แต่อีกต้นหนึ่งนะครับ มามาดูอีกต้นหนึ่งนะครับ อ่าต้นนี้นะครับ ยังไม่แตกยอดนะครับ ยังไม่แตกยอด นะยังไม่แตกยอด แตกยอดช้ากว่านะครับ แต่ ท่านรู้ไหมว่าทำไมถึงแตกแตกยอดช้ากว่านะครับ ไอ้ต้นนี้นะครับ สังเกตแค่สีผิวกิ่งนะครับ ไอ้กิ่งเนี้ยมันมันขาวนะครับ กิ่งนี้มันขาวสีผิวกิ่งนะครับ คือมันแก่นะครับ มันแก่เนื้อเยื่อมันยังแก่มันยังแข็งอยู่นะครับอ่าซึ่งต้องใช้เวลานานกว่ากิ่งที่เขียวกว่านะครับ กิ่งพวกนี้ยังเขียวอยู่นะครับ อ่ายังเขียวๆออกยังไม่แก่มากนะครับ ยังออกเขียวๆอยู่นะครับ ต้องใช้เวลานานกว่าปกตินะครับ ที่ตาเขาจะดันขึ้นมานะครับ ดันขึ้นมาให้มาให้มาแทงเนื้อเนื้อเยื่อได้นะครับ อ่าก็ต้องใช้เวลาพอสมควรนะครับ ใจเย็นๆนะครับ บางคนที่ตัดกิ่งแก่นะครับ กิ่งที่มันแก่นะครับ เราตัด ครั้งหนึ่งนะครับ มันจะได้อ่ายอดเยอะมากนะครับ ยอดเยอะมากๆนะครับ ไม่เหมือนกิ่งอ่อนนะครับ ถ้ากิ่งอ่อนเนี่ยอ่อนแบบไหนครับ อ่อนแบบเขียวๆแบบนี้นะครับ อันนี้คืออ่อนเลยนะครับ เนี่ย อ่านะฮะ อันนี้คืออ่อนเลยนะครับ ถ้าเราตัดเนี่ยมันจะได้ประมาณสัก ยอดหนึ่งถึงสองยอดนะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็คือสองยอดนะครับ เต็มที่นะครับ นะกิ่งอ่อนนะครับ แต่ถ้ากิ่งแก่แบบนี้นะครับ กิ่งแก่ขาวๆอย่างนี้ครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งมันจะแตกมาเต็มเลยนะครับ แตกมาเต็มเลย เต็มยอดเลยนะครับ นะอ่าไอ้กิ่งแบบนี้ก็ก็ได้เยอะเหมือนกันนะครับ กิ่งกึ่ง เขาเรียกว่ากึ่งแก่กึ่งอ่อนนะครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ ก็จะได้ยอดเยอะเหมือนกัน ดูสังเกตจาก จากตาที่มันปูดนะครับ อ่านะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเอาไม่โฟกัสนะครับ นี่ครับ จากตาที่มันปูดขึ้นมานะครับท่านสังเกตนะครับว่า มันปูดบวมเนี่ยแสดงว่ามันจะแตกหลายตาอยู่เหมือนกันนะครับ ถ้าไม่ตัดนะครับก็ไม่ได้ทรงพุ่มนะครับ ไม้ก็จะไม่สวยนะครับ พอแตกยอดขึ้นมา มันก็จะเป็นห่างๆกันนะครับ อ่าเหมือนต้นนี้นะครับ ถ้าผมไม่ตกแต่งมันก็จะไม่ได้ทรงนะครับ อ่าดูเหมือนกับต้นพวกนี้นะครับ เห็นไหมครับว่ายอดเขาเริ่มแตกขึ้นมานะครับ อ่าพวกนี้คือ มาแขนงกิ่งแขนงกิ่งอะไรมันเยอะแล้วนะครับ เนี่ยนะครับ พวกนี้นะครับ นะ ก็ไม่มีอะไรหรอกครับ ก็ถือโอกาสมาทักทายกันนะฮะกลัวจะลืมกันนะครับเนี่ยพรุ่งนี้ก็จะมีเดี๋ยวจะมีไม้มารีวิวนะครับ แต่แต่แต่ขอบอกว่าเป็นเซอร์ไพรส์นะครับ นะไม้อาจจะไม่มีดอกนะครับ <laughs> นะแต่ก็สำหรับคนที่อ่าดู เอาไปลุ้นนะครับ เอาไปลุ้นแล้วก็ชอบโขดชอบอะไรประมาณนี้นะครับนะฮะก็พรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวค่อยเจอกันนะครับ โอ้ ฝนก็ตกนะครับเมื่อคืนฝนตกฝนตกหนักแล้วก็พายุ อืมพายุเข้าไหม อ่าอันนี้อันนี้อันนี้นอน นอนแล้วไม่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 รู้เลยครับ ว่ามันเข้าไม่เข้านะครับ แต่ว่าฝนตกหนักแล้วก็ อ่า ลมแรงเหมือนกันนะครับ ลมแรง อันนี้ก็คือ แต่ให้ดูต้นนี้ แต่ผมก็กลัวเหมือนกันนะครับ เมื่อวานเนี่ยนั่งแท่นไว้นะครับ เนี่ยเหมือนเนี่ยที่ผมนั่งแท่นไว้นะครับ พอฝนตกมานะครับ เห็นไหมครับ พอฝนตกมาแล้วมันเปียกนะครับ พอมันเปียกเนี่ย ผมกลัวมันจะไม่ติดนะครับ มันจะเน่านะครับนะนี่นี่คือปัญหานะครับ ที่ฝนตกมานะครับ เนี่ย ถ้าฝนตกถ้าผมมีเขาเรียกว่าอะไรนะ มีโรงเรือนนะครับ มีหลังคานะครับถ้านั่งแท่นแล้วก็เอาไว้ในโรงเรือนแบบนั้นนะครับ อ่ามันจะไม่ให้น้ำไม่ให้โดนน้ำไม่ให้โดนอะไรอย่างเงี้ยครับ มันจะติดง่ายนะครับ นะแต่แบบนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่มีคนมาจองแล้วนะครับ <laughs> ต้องแต่ผมไม่รับจองนะครับ เพราะว่าผมต้องซ่อมอีกไม่รู้ อ่ากี่กิ่งนะครับ ต้องรอลุ้นก่อนนะครับ ว่ามันจะติดกี่กิ่งนะครับ ติดติดไปกี่กี่กิ่งกี่ยอดนะครับ นะไอ้ต้นนี้ยังไม่ได้นั่งนะครับ ต้นรากสวยๆต้นนี้นะครับ ยังไม่ได้นั่งนะครับ นะฮะ อืม มาดูต้นนี้นะครับเดี๋ยวจะให้ดูต้นนี้ วันนี้ไม่ได้ขายของนะครับ อืม มาดูต้นนี้นะครับ เมื่อวานคนโทรไปไม่ได้รับสายก็ต้องขออภัยจริงครับ เออก็มีพี่อีกคนหนึ่งนะครับ ที่ผมบอกว่า เออเดี๋ยวจะส่งทั้งกระถางให้นะครับ พี่อะไรเนาะผมต้องขออภัยด้วย นะส่งทั้งกระถางให้ แต่ว่าถ้าส่งไม่ได้ อืม ผมก็ต้องห่อตุ้มนะครับ กระถางสิบนิ้วนะครับ ผมไม่สามารถที่จะส่งทั้งกระถางได้นะครับ มันหนักนะครับ อีกอย่างหนึ่งผมอาจจะลืมด้วยนะครับ อาจจะลืมแล้วก็ มีหลายเจ้านะครับ ที่สั่งมานะครับ อ่ะก็เลยก็เลยก็เลยลืมนะครับ ลืมก็ไม่ได้โทรกลับนะครับ ไม่ได้โทรกลับบอกพี่เขานะครับ <laughs> พี่เขาก็ไม่ได้เตรียมดินเตรียมอะไรไว้ด้วยนะครับ ต้องขออภัยจริงๆนะครับ คุณพี่นะครับ ผมไม่ได้เจตนาที่จะอ่า อยากจะนี่อยากจะ อ่าอยากจะผิดพลาดนะครับ แต่ว่ามันผิดพลาดไปแล้วต้องขออภัยนะครับ เพราะห่อตุ้มไปนะครับ ผมห่อตุ้มไป เอ่อ ส่วนกระถางพวกแปดนิ้วที่สั่งเมื่อวานนะครับไอ้พวกนี้นะครับเนี่ย กระถางแปดนิ้วที่ สวยๆพวกนี้นะครับอันนี้ถ้าสองกระถางเนี่ยเดี๋ยวผมส่งให้เลยนะครับส่งให้ทั้งกระถางเลยนะครับก็คือกระถางแปดนิ้วนะครับไอ้พวกนี้ เออไอ้ไอ้พวกนี้เนี่ยนะครับแปดนิ้วเนี่ยสามารถใส่กระถางใส่กระถางได้นะครับ อ่ะไอ้ต้นนี้นะครับที่จะมาดูนะครับก็คือ ตอนเนี้ยแต่ก่อนต้นเนี้ยแต่ก่อนมันมันเกิด มันมีกิ่งอยู่ตรงนี้นะครับตอนนี้ผมไปตัดมันออกอีท่าไหนไม่รู้ครับมันเกิดเน่าแล้วผมก็เลยชำแหละมันนะครับ นี่ฮะ ชำแหละมันมันก็เลยมีมีกิ่งแบบนี้นะครับชำแหละมันออกนะครับแหวกแล้วก็ทาปูนทาทายาทาอะไร คือด้วยความเสียดายรากนะครับดูรากเขานะครับสร้างมานะครับกว่าจะได้นะฮะ <laughs> ก็ยกขึ้นแล้วยกขึ้นอีกนะครับอันนี้ก็เลยเสียบยอดแดงไว้นะครับสมบูรณ์มากนะครับ ติดเนี่ยสมบูรณ์มากเลยนะครับดูนะฮะ เนี่ยเสียบยอดสีแดงไว้นะครับก็รอนะครับรอรอให้มันยาวนะครับผมก็จะสร้างกิ่งนี้เป็นกิ่งยอดนะครับกิ่งยอดให้มันยาวขึ้นมานะครับเดี๋ยวรอเลี้ยงไปก่อนนะครับตอนนี้มัน ตอนนี้มันยาวไม่ทันเพื่อนใช่ไหมครับเดี๋ยวปล่อยไปก่อนนะครับปล่อยสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราก็ค่อยลิบใบนะครับลิบใบด้านข้างนะครับอ่าให้ยอดนี้มันกินนะครับ พอยอดนี้มันได้กินอาหารมันก็จะยาวขึ้นยาวขึ้นยาวขึ้นนะครับยาวขึ้นเสร็จปั๊บ อนาคตนะครับพอเราพอเราลิบใบออกใช่ไหมครับ ไอยอดไหนที่มันมีใบนะครับมันจะกินอาหารนะครับพอมันได้กินอาหารมันจะยาวขึ้นแล้วเราก็ค่อยแตกตกแต่งทรงพุ่มนะครับมันก็จะได้นะครับไอแผลเนี่ยไม่ต้องกลัวนะครับเดี๋ยวมันก็หายนะครับอ่าแต่รากนะครับไอสร้างมาดูครับอือเป็นโขดเป็นล่ำเลยนะครับเป็นขานะครับ เนี่ยนะครับ อ่ะเนี่ย เต็มเต็มกระถางสิบสิบเอ็ดนิ้วครับเต็มเลยนะครับเนี่ย นะ อ่ะโอเคนะครับก็ถือโอกาสมาทักทายกันตอนเช้าๆนะครับ อ่ะ อืมเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้ก็จะมี จะมีไม้ ไม้ไม่มีดอกนะครับไม้ไม่มีดอกมามารีวิวกันนะครับนะลองดูนะครับ เผื่อใครชอบนะครับผม ก็มีอะไรให้ดูอีกเนาะ อืมอืมอืม ฝนตกมานะครับต้นไม้ก็ใบเขียวนะครับ ใบเขียว <laughs> ใบเขียวก็ดีนะครับแต่ไม่มีดอกนะครับ นะเนี่ยต้นต้นชำชาเนี่ยผมก็ พอดีมันเกิดมาตามกระถางต้นไม้ผมก็เพาะไว้นะครับ เพาะไว้เพื่ออะไรนะครับเผื่อกลับบ้านนอกแล้วผมจะไปปลูกนะครับ อืมไปปลูกสักสองสามต้นนะครับพอแล้วนะฮะปลูกเยอะก็เต็มพื้นที่นะครับพื้นที่ยิ่งน้อยอยู่ <laughs> พื้นที่ไม่เยอะเหมือนเขานะครับ นะฮะอืมอันนี้ก็แดงอุดมทรัพย์นะครับรากทองนะครับ อืม แดงอุดมทรัพย์รากทองนะครับมีต้นเดียวนะก็ก็ถือว่าเป็นเป็นสิริมงคลนะครับผมก็เก็บไว้นะครับมีต้นเดียวนี่แหละนะครับอีกต้นหนึ่งก็เป็นรากเส้นเล็กๆอยู่นะครับเท่าก้น อ่าใหญ่กว่าก้นบุหรี่นิดนึงนะครับ เนี่ยยอดก็เริ่มแตกแล้วนะครับแดงดมซับนะครับเดี๋ยวแตกแล้วไอ เดี๋ยวค่อยตัดตรงเอ่อตัดตกแต่งอีกรอบนึงนะครับ ก็จะได้พุ่มที่สวยงามนะครับเอ๊มีคนถามหาสีขาวไหมครับเนี่ย นะพอดี พอดีสีขาวมันเริ่มจะบานนะครับ ไอ้ต้นนี้ผม มันพอมันบานตอนแรกผมคิดว่าเป็นสีเหลืองนะครับ มันเป็นสีขาวนะครับขาวบริสุทธิ์ขาวอะไรเนาะเนี่ย ชื่ออะไรไม่รู้ขาวหิมะนะวะ นะ สีขาวนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นสีขาวเหมือนกันนะครับเนี่ย นะ สีขาวน่าจะเป็นสีขาวเหมือนกันกับตัวนี้ป่ะ ดูแป๊บหนึ่งนะ อ้าวสีขาวสีเหลือง ขาวหรือเหลืองเหลืองหรือขาว น่าจะเป็นขาวเหมือนกันนะครับนะ เหลืออยู่สองต้นนะครับอืม ใครอยากได้ก็ทักมานะครับ ต้นละสามร้อยบาทนะครับ เนี่ยสองต้นนี้ก็หกร้อยนะครับ หกร้อยค่าส่งก็ร้อยหนึ่งนะครับผม นะฮะ ก็ ไว้พรุ่งนี้ค่อยเจอกันใหม่อีกรอบนะครับผมนะก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ